โอ้สุดยอด นี่คือเลื่อยบาโซ่ 16 นิ้ว ของ Jiapu โซ่ 16 นิ้ว 1 อัน 2 เส้น ได้โซ่3แบตเตอรี่รุ่นนี้ต้องใช้ 2 ก้อนถุงมือได้ 1 คู่แว่นตาได้ 1 อันก้อนขำขัน <laughs> แบบรอๆทีในการประกอบนะครับน็อตค่อนข้างใหญ่นะครับเป็นพี่บูสมาทีแรกผมก็หาอยู่ตั้งนานใส่เข้าไปตรงบริเวณทางใต้บาโซ่ 16 นิ้วฉับถูกวิธีจะไม่ต้องกลัวบาทครับอย่าให้มันเป็น 2 บาทขันให้ใกล้เคียงครับแล้วเดี๋ยวเรามาตั้งตึงตรงฝานี้แบบลอยๆกันก็กดเข้าไปเนี่ยเวลาเรากดเข้าไปมันจะดังแกรกนึงนะแล้วเราก็หมุนเนี่ยบิดไอ้ตัวนี้มาแล้วเขาก็จะล็อกให้เราดูแล้วลองใหม่แท่นชาร์จได้รุ่นแล้วมาเริ่มตัดกันเลยครับผมบอกได้เลยครับว่า หวานเจี๊ยบ นี่ โอ้ เข้าแบบหวานๆมาเนี้ย ใกล้ๆตรงนี้ จังหวะที่มันงัดเนี่ยนะครับ มาด้านหน้า จะผ่านแล้วเอาสดๆเอาสดๆอันนี้ใหญ่มาก เรียบร้อยเห็นป่ะโหย ดูดิ และนี่คือประสิทธิภาพของเลื่อย Jiapu บาโซ่ 16 นิ้วนะครับถังน้ำมันมีแบตเตอรี่เทอร์บาคู่ นี่ผมตัดไม้ใหญ่ๆขนาดนี้เกินบาร์นะครับใช้งานอยู่ในตะกร้ากดตรงนี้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 จ้าประกันให้1 ปีส่งฟรีไม่เก็บปลายทาง